สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โดมกับน้องบัวมาเที่ยว
วัดผาตากเสื้อนะคะ ดูวิวอย่างสวยเลยค่ะ
วิวอย่างสวยเลยนะ
สวยเลยอีก
จนกว่าตาได้ขึ้นมาเลยนะคะวินหัวมากเลยนะคะทุกคน
กว่าจะขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
น้องบัวเวียนหัวใช่ไหม
พ่อน่ะ ไม่ขี่เร็วๆรู้ปวดหัวหมดแล้วนะคะทุกคน
เวียนหัวเลยใช่ไหม
จะเราไปเล่นอันนั้นกันเลย
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ดูชมวิวตรงนี้ก่อน วิวตรงนี้สวยมากเลย
สวยมาก
ตรงนั้นก็จะเป็น
แม่ดูนั่นสิมันมีรถด้วย
มีรถวิ่งผ่านมันเป็นถนนไงคะ แล้วก็ มีแม่น้ำโขง
โอ้เนี่ย
ข้ามไปฝั่งนั้นก็คือเป็นลาวนะคะ
จนกว่ามันจะถึง ยาวมาก
ฮะ
ยาวมาถึงตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้จนกว่ามันถึงจะถึงอีกนะคะทุกคน มันยาวมากเลยนะคะทุกคน จนหนูกลับนอนหลับเลยนะคะ
รูปถ่ายรูป แม่หมู
โอ้วิวสวยจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็น Sky Walk นะคะ พี่โดมกับน้องบัวไปไหม
ไป
ไป
จะไป Sky Walk ใช่ไหม
ใช่
มาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ ก่อนจะขึ้นตรง Sky Walk ตรงนี้นะ น้องบัวกล้าไหมล่ะ อย่าเอาหัวโผล่ออกไปแบบนั้น
ตรงนั้นดู แม่ดูตรงนั้นสิ
ฮะ ดูอะไร อ๋อ มันก็มีต้นไม้นั่นแหละอยู่ข้างล่างนะ มันก็สูงไง อ่ะ น้องบัวกับพี่โดมจะไป Sky Walk กันแล้วนะ
ใช่
อ๋อ ก่อนจะขึ้น Sky Walk ต้องเอารองเท้าก่อนนะคะ คนละคู่ก่อน เนี่ย กันลื่น
โอ้ย โอ้รองเท้าพี่ใหญ่เกินไป
อ่ะพากันใส่แล้วเหรอ
นะมา
<laughs> ดูพ่อไม่ไปนั่งรออยู่ พ่อกลัว
แต่ก่อนพ่อไม่ย่านเลยนะทุกคน
<laughs> พ่อไม่ย่านใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นกระจกใส
เสร็จแล้วแม่
เสร็จแล้ว
อ่ะพี่โดมรองเท้าพร้อมแล้ว น้องบัวรองเท้าก็พร้อมแล้วนะคะ
แต่แม่จะไม่พร้อมแม่เด็ก
เดี๋ยว อ่ะน้องบัวถือกล้องไว้ให้แม่รอแป๊บนึง
แม่กำลังจะใส่รองเท้า ดูหน้าแม่ใส่รองเท้า ดูเท้าแม่โอเคดูเท้า
โอเค โอเค แม่พร้อมแล้ว
ดูเท้าพี่โดม
โอเค เราไปกัน
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว ไหนเอามาทาง นี่ ดู
พร้อมแล้วค่ะ
ไป
ไป
เอาไปเล่นกัน
เราไปกัน
แล้วไปตรงไหนดี
มา ไปทางนี้
ตื่นเต้น
อ่ะ ตื่นเต้นจะเดินไปใช่ไหม <laughs> น้องบัวทางนี้ก่อนค่ะ น้องบัวพี่โดมมาทางนี้
ไม่
Sky Walk แห่งแรก ของประเทศไทยนะคะ วัดผาตากเสื้อ
ไม่กล้า
อ่ะ ไปน้องบัว เฮ้ย น้องบัวเสียว ไปเลย พี่โดมมาทางนี้สิ มาด้วยทางด้วยกัน คนละทาง
เนื้อเสียวอ่ะ
เสียวไหม
เดี๋ยว
โอ้
ไม่มีที่อยู่เลย
เอาถามมึง
เฮ้ย
ไป
เสียวไหมอุ้ยบรรยากาศสวยมากทุกคน อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ
อ๋อต่อไป ตอนเราทำอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราลืมอีกอย่างหนึ่งเราจะไปถ้ำด้วย
อ่าฮะเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะไปถ้ำกันเนาะ ฮะ
เดี๋ยว
น้องบัวเสียวใช่ไหม
ไม่เสียตรงไหน อุ้ยก็เสียเหมือนกันนะนี่
แม่
จ๋า น้องบัวไม่กลัวใช่ไหม
ให้ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
ฮะ
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
ถ่ายรูปเหรอ
ยังไงพี่ก็ไม่กลัว กันลื่น มาเมีย ก็ไม่กลัว
ไม่วิ่งไม่วิ่งนะไม่วิ่งเดินเบาๆ
ถ้ามันโดนแดกอันนี้มันก็เตะด้วยนะโดม
พี่โดมกับน้องบัวไม่กลัวเลยนะมาตรง Sky Walk ตรงนี้เนาะ
แล้วตรงนี้มันไม่โดนเด็ก
วิวมันสวยไม่อยากไปเลย
มันแตกเลยโดมมันแตก โดมมันก็จะแตกแล้ว
ยังมันไม่แตกค่ะ
เดี๋ยวพ่อ
เขาทำแข็งแรงไม่แตกง่ายๆหรอก เราก็จะไปจุดชมวิวของอีก ที่หนึ่งนะคะของวัดผาตากเสื้อกัน
ไม่อยากไปทางนี้
ตรงนั้นเราไม่เอาไม่เอา ไม่ไปหรอกนะมันกลัว
ไม่เห็นเนี่ย
ฮะ
เออ ไม่เห็นเนี่ย
ก็ไม่เห็น เนี่ย
หืม อะไร มันไม่ใช่สไลเดอร์นะ
แต่มันสไลด์ได้
โอ้ยชุดกางเกงขาดหมด มันไม่ลื่นมันไม่ลื่น
เฮ้ยพ่อ ทุกคนทุกคนทุกคนมานี่กันเลย ไป แม่ครับอันนี้คือต้นอะไรนี่
ครับ อืมสูงเลยนะ
โหมากเลย ต้นอะไรเหรอเนี่ย อุ้ย ไส้เดือนก็มีมากินคือ
ไม่ใช่ไส้เดือนอุ้ย
ไส้เดือนไส้เดือนแหละ
ไส้เดือน เฮ้ย
ไหน
ไส้เดือนเยอะเลย
ไส้เดือน เยอะอ่ะเฮ้ยแม่ครับระวังเหยียบไส้เดือน
เฮ้ย ไส้เดือนเยอะ ออกมาทำไมเยอะจังป้าป้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้าไปกัน
อุ้ยมันดิ้นเหมือนงูเลย
เติมพลังด้วยน้ำอ้อยสด
เติมพลังก่อนแล้วกี่แก้ว
แก้วละกี่บาทคะ
แก้วละ 20ครับ
เอาแก้วเดียวค่ะ
แก้วหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ลองเด็กรุ่นใหม่ดื่มเป็นไหมลองชิมดูดิเติมเอาหลอดเลยครับติดหลอดเลย
<laughs> ลองกินดูก่อน
อือฮึ มัน
อ่านว่ามันแซ่บ
อาจจะแซ่บแหละ
ลองกินดูก่อน
ต่อไปจะไป ต่อไปจะไปถ้ำนะครับ
มาเหมือนรถตู
ต่อไปจะไปถ้ำนะครับทุกคน ใช่ไหมแม่
น้องบัวอร่อยไหม
โอเคไหมใช้พลังงานน้ำตาลจากธรรมชาติแต่ว่าดีกว่าสุขภาพอาจจะ
ไหม แม่
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
ครับเป็นมะกอกน้ำจ้ะ
สำหรับคลิปนี้เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe ให้พี่โดมน้องบัวด้วยนะคะบ๊ายบาย
ให้พี่ดมกับน้องบัวด้วยนะคะ บ๊ายบาย